เอาละครับผมกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในช่อง Foxtail Gaming Channel ฮู้ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแคสเกมมือใหม่ไฟแรงมหาสนุกนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Resident Evil สาม นะครับผม โอเคก็ต้องบอกก่อนนะว่าช่วงนี้ผมกำลังทำคลิปแนวคอนเทนต์อ่านอกเกมอยู่นะผมก็คือแบบว่านอกกระแสเกมนั่นแหละอ่าไม่ใช่คลิปเกมทั่วไปแล้ว ก็จะเป็นท่องเที่ยวแนวกินแนวไปกินร้านอาหารต่างๆนี้บ้างนะฮะ ก็จะมีแบบว่าบางคลิปปะปลายกันไป ส่วนในคลิปนี้ผมก็จะมาทำโปรเจกต์เกม Resident Evil สาม ไปพลางๆก่อนนะครับผม โอเคเพื่อเพราะว่าในพรุ่งนี้ผมไม่รู้จะลงคลิปอะไรดี <laughs> แล้วช่วงนี้เกม Resident Evil สาม นี่แบบว่าราคานี้ไม่ค่อยตกเลยนะ เพิ่งมาตกก็เนี่ยวันนี้แหละคืนนี้อ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองแล้ว ผมยังไม่หลับไม่นอนเลย ชาวบ้านเขาหลับกันหมดแล้ว <laughs> ยกเว้นแต่ผมนะฮะ โหมดเกม ผมขอเลือกแบบเดนตายเลยนะผม ผมไม่เข็ดกับ Village ว่ะ ใครที่เคยดูตอนผมเล่นเกม Village นะฮะ จะรู้เลยว่าผมเล่นโหมดเดนตายหรือโหมด hardcore แม่งโคตรเหนื่อย เหนื่อยสัสๆแต่รอบนี้ ผมมาแบบว่าเหนือว่ะ เหนือความคาดหมายว่ะ การแพร่การแพร่ระบาดครั้งนี้เร็วมากเลยค่ะ ขอทุกท่านอยู่ในความสงบ เจ้าหน้าที่ได้เพิ่มกำลังคุ้มกัน ไฟลามไปทั่วเมืองเลย เขาถูกตีจนสลบ ใบหน้าเขามีแต่แผลสาหัสเต็มไปหมดเลย มีการประวัติมีการประกาศภาวะฉุกเฉิน ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อได้กักกันพื้นที่ ทางการยังไม่สามารถแถลงการได้นะคะ
Commitment, honesty, integrity, these are the core values that create the foundation of Umbrella.
ความมุ่งมั่นความซื่อสัตย์หลักคุณธรรม ทั้งหมดนี้คือภารกิจหลักที่ รากฐานสำคัญของ Umbrella Corporation ครับ Umbrella ผลิตไวรัสขึ้นมานะครับผม
It's this foundation
มันคือรากฐานที่จะนำไปสู่การ
that will continue to build a brighter future for all of
สร้างอนาคตที่สดใสของพวกเราทุกคนนะครับ คือ Umbrella นี้ต้องบอกก่อนนะผมว่าผลิตไวรัสนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นอาวุธชีวภาพในทางการทหาร แต่คือมันผลิตไปผลิตมา มันผลิตจนแบบว่ายังไงอะ ผลิตเกินไปอะเออ จนทำให้เกิดความชิบหายไวายวอดไง จากที่ผลิตให้ทางการทหารจนทำให้แบบว่าเกิดการแบบบานปลายไปทั่วเมือง ผู้คนบริสุทธิ์ก็เลยต้องแบบว่าติดร่างแหหรือว่าโดนภัยนี้ไปด้วยนะฮะ ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของ Umbrella Corporation อ่า และนี้ก็คืออาวุธชีวภาพ หนึ่งในอาวุธของ Umbrella Nemesis ผมเคยดูแล้วล่ะ ภาคสาม Resident Evil ภาคสามเคยเล่นแล้วล่ะ เอ้ยไม่ใช่สิไม่ได้เคยเล่น เคยดูนะครับผม แต่ดูแบบผ่านๆ ก็ อยากลองเล่นอยู่เหมือนกัน สาเหตุหนึ่งเลยที่ผมกลับมาเล่นคือนางเอกสวย นั่นแหละ ประเด็น นั่นแหละประเด็นสำคัญเลยนางเอกสวยนะฮะ <laughs> นางเอกน่ารัก ผมขอจัดอันดับเลยนะฮะในสาวในเกม Resident Evil นะฮะ ในซีรีส์นี้ผมให้จิวอยู่อันดับหนึ่งเลยจิวคือตัวนี้นั่นแหละอ่า อันดับสองคือเอดาอันดับสามคือแคลร์เรดฟิลด์นะฮะ อยากรู้ไหมว่าทำไมจิวถึงสวยอ่าโอเค ผมว่าหลายคนคงจะเคยดูแล้วล่ะอันนี้ผมมาเล่นให้แบบว่าให้คุณผู้ชมที่เป็นแฟนคลับ Foxtail ดูแล้วกันนะฮะ ไปเปิดประตู นี่ยังสวย ไม่รู้ฝันหรือเปล่านะบรรยากาศอย่างนี้เหมือนความฝันมากเฮ้ย เลือดไหล เลือดกำเดาไหล โอ้โห นานเลยครึ่งหนึ่งสวยครึ่งหนึ่งเฮ้ยกูเนี่ยนั่นใช่กูหรือเปล่า ผวาเลยจิว มือเน่า นี่ฉัน นี่ฉันกลายเป็นซอมบี้หรืออ๋อ อ๋อ มัน มันเป็นไปไม่ได้ อ่ะ ไม่ มันต้องไม่จบแบบนี้ อ่ะ ยังไงจิวกินยาพาราคงจะไม่หาย ต้องกินยาลูกปืน <laughs> จิวคลั่งแล้วนะฮะ สลบ โอ้ยังดีเป็นความฝัน บ้าเอ้ย โอ้โห
Gets worse every night.
มันแย่ลงทุกคืนเลยนะเนี่ย โอเค
Three more days.
อีกแค่สามวัน
Kiss this town goodbye.
ฉันก็ได้จูบลาเมืองนี้แล้ว โอเคครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองแรคคูนซิตี้นะครับผม ก็เป็นเมืองเรียกได้ว่า เป็นเมืองจุดเริ่มต้นของการแพร่ระบาดไวรัสทั้งหมดเลยก็ว่าได้ ซองเปิดผนึก พวกมันทำให้ฉันต้องอยู่แต่ที่บ้าน มีคนกลุ่มหนึ่งจากตึกฝั่งตรงข้ามคอยสอดแนมฉันจากหน้าต่างห้องที่ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด พวกมันเป็นคนของไอรอนนั่นเหรอ หรือว่าคนของอัมเบร่า ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ และมันก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันหรอก ฉันรู้ว่าพวกมันต้องการจะทำอะไร พวกมันอยากจะกดดันให้ฉันรู้สึกเหนื่อยล้าจนอยากอ่อนแรง และมันได้ผลเสียด้วย ฉันกินแทบไม่ได้ นอนไม่หลับ ฉันคงใกล้จะเป็นบ้าแล้ว รู้สึกเหมือนคนใกล้ตายเลย แต่ฉันไม่ยอมให้พวกมันชนะหรอก ฉันต้องรีบหนีไปจากเมืองนี้ และหาทางทำให้พวกมันต้องรับผิดชอบ แต่ว่าพวกมันจะคงส่งคนมาปิดปากฉันแน่นอน ถ้าคุณได้ยินข่าวนี้ ฉันถูกฆ่าไปแล้ว หรืออะไรก็ตามแต่ นี่คือสิ่งที่พวกมันทำกับฉัน คุณต้องสานต่อข้อมูลการสืบสวนที่ฉันทิ้งเอาไว้ ฉันได้แนบข้อมูลมาด้วยแล้ว ข้อมูลพวกนี้จะทำให้คุณเข้าใจทุกอย่างที่ต้องรู้ ตราบใดที่มันยังไม่ถูกทำลายไปเสียก่อน ฉันจะรีบหนีออกไปจากตอนกลางคืนในอีกห้าวันข้างหน้า อวยพรฉันโชคดีด้วยนะ โอเคครับผม คือตอนนี้นะครับผมจิวคือ อ่า นี่คือหลังจากที่จิวอ่ะได้ไปที่คฤหาสน์ของสเปนเซอร์หรือเปล่า หรือคฤหาสน์ของอะไรสักอย่างเนี่ยแหละผมจำไม่ได้นะฮะ มันเป็นคฤหาสน์ที่ เกิดเหตุเอ่อฆาตกรรมแล้วก็เกิดเหตุซอมบี้นะฮะ ในภาคประมาณภาคสองหรือภาคแรกเนี่ยแหละ อ่า แล้วจิวก็คงจะแบบว่า เหมือน เป็นเหตุการณ์ในฝันร้ายอ่ะ เออ เป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าจิวไม่สามารถลืมมันลงได้ จิวไม่สามารถทิ้งงานอย่างนี้ไปได้นะฮะ ก็เลยแบบว่าเครียดจัด อะไรประมาณนั้น นี่แหละ นี่แหละ ทำไมผมถึงอยากเล่น ดูดิ โคตรน่ารักอะให้ตายเหอะ โอ้โห มีหลายช่องนะที่แบบว่าทำมอดจิวแบบสิบแปดบวกอะแบบ เปิดเว้าทุกอย่าง <laughs> มีหลายช่องมากเลยผมไปดูมา โอ้โห คือแบบว่า คือดีลือมาก คือลือมาก <laughs> วันที่ สิบแปด กันยายน สองทุ่มเจ็ดนาที เมืองแรคคูนซิตี้ โอเค ใครโทรมา ใครโทรมากันน่ะ โห ตู้เย็นก็มีของกินเยอะเลยอ่ะ แต่ยังกินไม่ได้ ต้องไปรับโทรศัพท์ก่อนนะฮะ โอเค
All right, I'm coming.
รู้แล้วกำลังไป ขออ่านก่อนได้ไหมอะ อะไรอะ เอกสารการสืบสวน อัมเบร่า ผลิตบริษัท โอเค เดี๋ยวกลับมาอ่านแล้วกันนะฮะ ขอไปรับโทรศัพท์ก่อน <laughs> โอ้ย ตายเหอะ ก็รู้จักสภาพห้องทั้งหมดนะฮะ ก็สื่อให้รู้เลยว่าจิวนีทำงานหนักมาก หาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทอัมเบร่า
Hello?
ฮัลโหล จิว เธอโอเคไหม
Is that you?
แบรด นั่นนายเหรอ ฟังนะ เธอต้อง
What are you talking about?
หนี นายพูดเรื่องอะไรอะ ไม่มีเวลาแล้ว เธอต้องรีบออกจากที่นั่นเดี๋ยว นี้ก็ได้
Let me grab my...
จะขอหยิบเอาอ๋อ อะไรอะ โอ้โห Terminator เนี่ย ไม่ใช่ <laughs> ซาวเหมือนมากอ้อโอ้โดนเตะอัดท้อง อ่า ไอ้ไอ้บ้ายิงตึงไอ้ไอ้ไม่เป็นไรเลยกู โอ้ยบีบไหล ยิงเข้าหน้า มันเอาเทปพันหน้า โอ้ชกสแลมเหยียบไม่โดน หลบ เออโอ้ โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยปิดประตูขังแม่งฮะ ออกมาไม่ได้สิ โอ้ย มึงพลาดแล้วมันออกมาได้ นี่มันตัวบ้าอะไรอะ หนีแล้ว เจียว เฮ้ย หลบ โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยว พี่ ขอเวลานอกครับ ใจเย็นๆ ปิดประตู ไอ้ดามไว้ ก็รู้ทั้งรู้ว่าจะไม่ช่วยอะไร แต่ก็ดามไว้ก่อน ต้องรีบหนีแล้ว โอ้ย โอ้ยมันร้อง มันร้องอะมันร้อง นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้โห มีคนจะตก
Way.
เป็นไปไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ก็เอาตัวรอดก่อนนะฮะ โอ้ยตายเหอะเฮ้ย โอ้ย shit ว้าว โอ้โห ลาวีไม่เลิกจุ๊บหลบ โอเค โอ้ยังจุกอยู่เลยอะอ่ะ จียังจุกอยู่นะฮะโดนเตะอัดเมื่อกี้โอ้ย โดนหนวด โดนหนวดจับ ได้มาฟันโอ้ยอย่า เจ็บแล้วซี่เป็นไงล่ะอุ้ยเห็นตูดโอ้ยไปเร็วเข้า โอเค ยังไงต่อ ทางออกเจอทางออกต้องรีบวิ่ง โอ้ยจะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเคถึงโอ้ยโดนอัดโอ้ยขอบคุณที่มาส่งถึงทางออกเลย <laughs> โดนแรงระเบิดโอ้ยตายเหอะนี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย โอเคถึงทางออกโอ้ยโอ้ย บ้าเอ้ยโอ้โดนจับโยนเข้าไปอือหืออือหือ ใหญ่กับพี่หลบโอ้ยเอาล่วงไม่ต้องลงบันได ลงมาชั้นนี้เลย เออทำอะไรอะ เออเดี๋ยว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 มันไม่ใช่เรื่องตลกเลยแบบนี้โอ้ยไถนามึงไถนาเลยเหรอโอ้ยอย่าจิ้วโอ้โหขาก็เจ็บ ท้องก็จุกโอ้ยหลายอย่างเลยมึงโอ้ยไปเร็วจิ้วสู้ๆโอเคออกมาแล้วโอ้ โอ้ โอ้ย เกือบไป เกือบไปแล้วมึง เกือบโดนจับไถนาแล้ว โอเค โอ้ปลดล็อก achievement ด้วยนะฮะ First Escape การหลบหนีครั้งแรกสำเร็จ หนีออกจากเมืองนี้โอเคจิว ทางนี้เร็วเข้า แบรด เพื่อนเรานะฮะ เธอโอเคไหมนี่มันตัวอะไรอะ่ะ
Damned if I know.
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
Right now it's got a hard on for the only two stars left in town.
ตอนนี้ เกิดเรื่องยุ่งยากสำหรับเจ้าหน้าที่หน่วยสตาร์
And me.
เหลือแค่เราสองคนเธอกับฉัน แล้ว
I'm not sticking around.
ฉันไม่ยอมอยู่แถวนี้ แน่นอน
Just look around you.
ดูไปรอบตัวเธอสิ
The more screwed we are.
ยิ่งรอนานเท่าไหร่มีแต่เรื่องยิ่งแย่ขึ้นเท่านั้น แบรดนี่คือเป็นเพื่อนร่วมงานของเรานะฮะ
This all happened so fast.
อยู่ในหน่วยสตาร์เหมือนกับเรา ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
One fucked up thing always leads to another.
แต่พอติด เชื้อคนหนึ่ง มันก็แพร่กระจายไปตีไปหลายคนเลย เหมือนกับเหตุการณ์ที่คฤหาสน์อาร์คเล่ อ่าฮอฮอบินผ่านเฮ้ยเดี๋ยวข้างล่างนี่ บ้าเอ้ย วิ่งตามไป ฉันต้องฝันแน่
People be infected.
มันทำไมทำไมคนติดเชื้อเยอะขนาดนี้ แบรด
Here they come!
พวกมันมาแล้ว โอ้โหพังรั้วมาเหมือนม็อบ <laughs> ในนี้ตามมา โอ้ไม่นะ
There's so many.
พวกมันเยอะมาก ซอมบี้ โอ้โหให้ตายเหอะมึงเอ้ยไปเร็ว เล่นแบบ hardcore ด้วยต้องระวังเป็นพิเศษหน่อยเอ้ย โยนป้าย ก็ไม่ช่วยอะไรแต่โยนไว้ก่อนพ่อสอนไว้ประตูหลังเร็วเข้า เอ้าเฮ้ยเสียงแบบนี้เอ้าโดนกัดแบรด จับมีดแทงหน้าแม่งเลยเออ เออ
Don't think about it.
อย่าได้คิดเชียวนะแบรด เออ
We're gonna make a run for it.
เราต้องหนีไปด้วยกัน ไม่เอาจิวแล้วต่างรู้มันจะเกิดอะไรขึ้น
I don't.
ไม่ฉันทำไม่ได้ เราเป็นทีมเดียวกันใช่ไหมใช่ งั้นต้องรีบหนีไปอย่าพลาดไปกับฉันไปจิว โอเคแบรด เราจะหนีเพื่อนายไป
Sorry.
ฉันเสียใจนะแบรดฉันขอโทษ เจอปืน เอามาก่อนขอโทษนะขอยืมหน่อย <laughs> ขอยืมหน่อยนะ โอ้โหแบรด เรียบร้อยนะแบรด ไม่นะ แบรดดาวไม่ได้แค่นั้นเหรอ กระสุนห้านัดนะฮะโอเค เดี๋ยวเราจะไม่ยิงมัน หนีก่อนโอ้ยปลายล่วง ต้องรอดใช่ไหมต้องรอดโอเคฮะ ได้เวลาดูตูดจิวโหไม่เห็นตูดเลย เห็นนิดนิด ยังไงเนี่ยโอ๊ยแต่งั้น ประตูรั้วไปแล้วโอ้โหย้อยมาเชียวย้อยไปของเหลวนะฮะ คุณอยู่ข้างล่างนั่นน่ะไปที่ดาดฟ้าของอาคารจอดรถเร็วเข้า อาคารจอดรถเหรอโอเคเข้าใจแล้วไปเร็วเข้า อาคารจอดรถฮะ ฮอมาช่วยเรา เฮ้ยใครอะ ซอมบี้หรือคนคุณคะเป็นไรไหมถอยไป อย่ามาใกล้ฉัน
Hey, come on.
เฮ้ยไม่เอานะ
Helicopter waiting
มีฮอมารับเรา
safety.
ไม่ ปลอดภัยอะไรกัน ฉันไม่อยากออกไปจากที่นี่แน่
Garage isn't far.
อาคารจอดรถอยู่ไม่ไกลเองนะคะ ที่ปลอดภัยที่เดียวคือในนี้ เอ้าอ๋อลุงขอหนูเข้าไปอยู่ด้วยได้ไหม
Sir, what's your name?
คุณคะ
I can't just leave you behind.
คุณชื่ออะไรอ่ะ ฉันทิ้งคุณไว้ที่นี่ไม่ได้ เธอชื่อดาริโอลอสโซ ฉันรู้นะว่าเธอคิดจะแย่งที่หลบภัยของฉันน่ะฮะ <laughs> ไปหาที่หลบภัยอื่นเลยคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงเหรอ โอ้โหโอเคฮะปล่อยเขาไปเขาอยากจะอยู่ที่ไหนของเขาก็แล้วแต่นะฮะ เราจะไม่ยุ่งกับเขา ไปยังดาดฟ้าของอาคารจอดรถโอเคไปครับ let's go รอดไปโอ้โห ระยะแบบเผาขน ระยะแบบเผาขนจะจัดโอ้ my god โอ้ยย่อยวะ <laughs> โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย ไปเร็ว เฮ้ยนั่นใครอ่ะ เฮ้ยเหมือนแบรดเลยอ่ะอ๋อไม่ใช่ยามนะฮะ ใส่ชุดมันกับแบรดเลย โอเคมีลิฟต์ เข้าลิฟต์เลยเย้ยโอ้โหยโอ้โหยสองตัว โอ้ my god เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งจ้อยหลบได้อุ้ยทำได้ไงอ่ะอุ้ยกูทำได้ไงเมื่อกี้ <laughs> อยู่ๆก็ทำได้เฉยอ่ายิงขาไหมยิงขายิงขาล้มยิงขาล้ม เออเออยิงขาไปยิงขา เอ้ากระสุนหมดถอยมาถอยมาเร็วเร็วหลบโอเค มายิงยิงขาไม่ล้มเลยหนึ่งสองสามโอเคล้มไปเร็วเข้าวิ่งเร็ว โอ้โหเหลือกระสุนนัดหนึ่งยิงหัวชีพหายชีพหายหลบแบบดิจิตอลโอ้โหเป็นไงล่ะ พลิ้วไหวอย่างสายน้ำพลิ้วไหวอย่างสายน้ำ โอเคโอ้โหทำได้ไงวะเฮ้ยผมงงจริงทำได้ไงวะโอ้ยซอมบี้มา ทีบเอ้ยยันแม่งเลย โอเค โอ้ โอ้ยให้ตายเถอะ โอ้ เกือบไป ปาดเหงื่อสักทีหนึ่ง โอ้โหทิวยังจุกอยู่จากแบบว่าโดนเตะอัดท้องไปเมื่อกี้นะฮะ พอมาช่วยเฮ้ข้างล่างนี่ ฉันอยู่นี่เฮ้ รีบขึ้นมาเร็วเข้าครับคุณผู้หญิง โอเคกำลังไปค่ะ โอเคสวรรค์สวรรค์พิมพิมาลัยอยู่ตรงหน้ากูแล้ว สวรรค์ล่วงแล้วโอ้โห สวรรค์กูโอ้ยกู กูลำบากจริงๆโอ้ ไอ้บ้าเอ้ยสวรรค์แล้วนรกก็มา สวรรค์ไปนรกมา
Sorry.
ขอโทษนะคะ ขอยืมรถหน่อยนะคะ สตาร์ทรถ โอเคมึงมาเดี๋ยวมึงเจอโดมินิกโทเลโต โอ้ไม่ติดอีกไม่เอานะติดสีติดสีติดติดติด มึงเอ้ยเหมือนหนังสยองขวัญเลยอ่าติดแล้วฮ่าฮ่าตาฉันบ้างล่ะไอเวน หลับไปซะอุ้ย แอะไม่บีบคอ แอะ เฮ้ย เฮ้ย ไปไป ไปกูโอ้ยล่วง วัวโอ้ โห โอ้ยโอ้โห คอหักไหมนะ โอ้ยเป็นเรื่องจริงคอหักแล้วนะ โอ้ยังไม่หักนะฮะยังได้อยู่ โอ้โหมันแต่มันยังไหววะ อะไรวะกูแทบตายมึงยังลุกไหว โอ้ยดีนะมีแอร์แบ็กช่วยเออ จิวเร็วเข้า ฟื้นแล้วเออ โอ้ยระเบิดยัดอีกอือหือ ผ่านไฟมาอย่างเท่ๆ ฉากเครดิตนี้กูยกให้มึงเลย โอ้โหยีฟันมาเชียว เฮ้ยไอ้หน้านอน ปั๊บ รับจรวดได้แบบสบายๆ ใครมาช่วย คาร์ลอสมาช่วย ปั้มอุ้ยเต็มเต็ม คาร์ลอสนั่นเองนะครับผม มาอย่างรอเฮ้
Easy, lady, I got you.
คุณเป็นไรไหมผมมาช่วยแล้ว
What are you doing?
นายเป็นใครอะ ฉันชื่อคาร์ลอสผมมาช่วยคุณ
I'm safe. Let's get you someplace safe.
มาเถอะ ผมต้องพาคุณไปที่ปลอดภัย โอ้ยเป็นผมนะผมขอเอาปืน จรวดยิงหัวสักนัดหนึ่งอะน่าจะอยู่นะ
I think we're in the clear.
ผมคิดคุณน่าจะปลอดภัยแล้ว
Hope so.
ก็หวังว่างั้นนะ
We've been bringing survivors here.
พวกเราพาคนรอดชีวิตมาที่นี่ ด้วย
Here where?
ที่นี่เหรอมาที่ไหนอะ
My guys have converted some subway cars into a shelter.
คุณของผมช่วยกัน เปลี่ยนรถไฟใต้ดินไปที่หลบภัย
It's safe.
มันก็น่าจะปลอดภัยแหละ อ่ะอ่ะอ่ะอย่าอย่าอย่า
Personal space. Okay.
โอเคพื้นที่ส่วนตัว
Let's go.
ผมล่วงเกินคุณไม่ได้หรอกโอ้ยแหม่เกือบหล่อแล้วมึง
Oh, come on. Who's the dipshit that closed this?
ไอ้ ทูเลศเอ้ยใครมาปิดประตูวะ
Sorry, we're gonna have to go around.
โทษทีนะเราคงต้องไปทางอื่น
Hey, what do you know about that monster?
เฮ้ นายรู้เกี่ยวอะไรเกี่ยวกับเจ้านั่นบ้างอะ
Nothing.
ไม่อะไม่รู้เลย
Never seen anything like it. It's no zombie.
ไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นมาก่อน
It knows what it wants
แต่แน่นอนไม่ใช่ซอมบี้แน่นอน แต่ฉันไม่รู้มันต้องการอะไร คุณ ชอบสเปคแบบนั้นเหรอไม่อะยกให้นายแล้วกัน
No thanks.
อันแน่มีแย่
I promise you no chance.
ฟังนะ ผมรับรู้ได้ ว่า
I'm with the Umbrella Biohazard Countermeasures.
คุณ อยู่กับมือมือมืออาชีพแล้ว
U B C S
ผมมาจากหน่วยอัมเบร่าไบโอฮัส ซาร์ด
You're kidding me?
นี่คุณล้อฉันเล่นหรือ เปล่า
Fucking kidding me? You guys are the ones who caused all of this.
นายคือ ต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดใช่ไหมโว้โว้โว้
What are you talking about?
คุณพูดเรื่องอะไรอะ
You don't have to trust me,
โอเคคุณ ไม่จำเป็นไว้ใจผมก็ได้
but I'm going to the shelter. You coming?
แต่ผมกำลังจะหาที่หลบภัยให้กับคุณ อ่า
Come on,
มาเถอะ
it's this way.
มาอยู่ทางนี้ โอเคครับ ก็คือประมาณว่าหน่วยสตาร์นี้ไม่ถูกกับหน่วยอัมเบร่านะฮะ เพราะว่าหน่วยอัมเบร่าเป็นคนสร้างอาวุธชีเอ่อบรรลุเอ่ออาวุธชีวภาพ <laughs> อาวุธชีชี อาวุธชีวภาพขึ้นมานะฮะ ก็เลยแบบว่าไม่ถูกกัน อ่า แต่บางคนนี้ก็เป็นคนดี บางคนก็เป็นคนไม่ดี อ่าอันนี้ต้อง แยกแยะ อ่ะ
This fine young lady could use our help.
เฮ้ยหัวหน้า ผมเจอสาวน้อยคนนี้ต้องการความช่วยเหลือ
Carlos,
คาร์ลอส
you didn't
นายไม่คิดจะถามชื่อ
that fine young lady
เด็กสาวคนนี้ให้ฉันรู้จักหน่อยเหรอ
She is an elite operative on
เธอคือเจ้าหน้าที่หน่วยตำรวจ ระดับสูงของกรมตำรวจและคูณ
R T T, Special Tactics and Rescue Service.
สังกัดหน่วย Special Tactics Service
Her name
ชื่อของเธอนั่นก็คืออะไรสักอย่างแต่นามสกุลจิว
is something Valentine.
It's Jill.
วาเลนไทน์ใช่ไหม ฉันจิวค่ะ
Nice to meet you,
Nice to meet you นะจิว
Jill.
ผมคือหัวหน้าหน่วย
I am U B C S Platoon Leader Mikhail Victor.
ยู บี ซีเอส มิคาเอล วิกเตอร์
My team was sent here to rescue civilians.
ทีมของผมถูก ส่งมาเพื่อช่วยเหลือประชาชน เออเออ
Right.
อ๋อเหรอคะ
How's that going for you?
แล้วคุณเป็นไงบ้าง ล่ะ
The city is completely cut off.
เมือง นี้ถูกตัดหางปล่อยวัดแล้ว
Isolated.
มันเป็นเขตกักกัน
Most of the hundred thousand civilians
ประชาชนตายไปมากกว่าแสนคนแต่
will wind up dead.
ถ้าเรียกให้ถูกคือ
Correction.
ตายแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้
My platoon has suffered serious losses.
ผมเสียคนในหน่วยไปหลายคนแต่ก็เอาตัวรอดกันได้แค่
Just keeping them alive is more than I can manage.
นี้ มันเกินที่ผมจะรับมือไหว
Well, you can thank your corporate overlords for that.
งั้นคุณก็น่าจะขอบใจนายจ้างของคุณนะ
Yes.
ก็ใช่
Well,
แต่เราทำทุกอย่างเท่าที่
we are doing all we can.
จะทำได้ ถ้าเราทำให้รถไฟใต้ดินนี้กลับมาใช้การได้นะ
We can evacuate some survivors.
เราก็จะอพยพคน และไปหาที่ปลอดภัยได้
But we need help.
แต่เราต้องการความช่วยเหลือ
My men cannot do this alone.
คนของ ผมทำตัวคนเดียวไม่ได้ ขาแล้วคนเดียวก็คงจะไม่ไหว ต้องหยิบมือจิวมาช่วยนะฮะ
Right?
ก็ได้
I'm in.
งั้นฉันเอาด้วย
But I am on their side,
แต่ว่า
not yours.
ฉันไม่ทำเพื่อคุณนะฉันทำเพื่อประชาชน
Whoa, we all want the same thing.
เฮ้เดี๋ยวใจเย็นๆเรามีเป้าหมายเดียวกันขอบใจนะจิว
All right, Super Cop.
เอาละเออ คุณคือยอดตำรวจฝีมือดี
Here you go.
งั้นเอานี่ไป
We can use this to stay in contact.
ใช้มันได้ใช่ไหม
I know what a radio is.
ฉันรู้นะว่าวิทยุเอาไว้ทำอะไรอ่ะไม่ได้เอาไว้ตีไข่หรอกนะ
Okay, first things
โอเคงั้นก่อนอื่น เลย
You need to get you geared up.
คุณต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม
Head up to street level.
คือไปบนชั้น ถนน
Find supplies there.
คุณจะเจอของที่จำเป็น
All right.
โอเค alright ไปฮะ let's go อ๋อทางไงวะอ๋อทางนี้ทางนี้นะฮะ
Shit, Captain.
เวเนยกัปตัน
Really took a chunk out of you.
ผมมาเล่นงานคุณสงักเลย ฉันก็ไม่คิดว่ามันจะพลาดนะโอ้ยให้ตายเหอะ ก็คือคาร์ลอตกล่าวว่าคาร์ลอตไม่มากับเรานะครับเพราะว่าเขาก็ต้องดูแลกัปตันของเขาด้วย เพราะว่ากัปตันเขาก็บาดเจ็บโอเคไม่ว่ากัน ก็ให้เป็นหน้าที่ของผู้หญิงตัวคนเดียวนะฮะ <laughs> ฆาตกรกินคนตีแผ่เรื่องราวทั้งหมด ช่วงเช้ามืดวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนตำรวจได้รับสายจากผู้ร้องเรียนตื่นกลัวระบุว่าเกิดเหตุชายคล้ายคนจรจัดทำร้ายคนที่เดินผ่านไปมาแถวทิศเหนือของพิพิธภัณฑ์โคมไฟ มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้ไปถึงที่เกิดเหตุก็ได้พบกับศพของผู้หญิงอยู่ใกล้กับถังขยะร่างกายของเธอเต็มไปด้วยรอยกัดแทะจนชิ้นส่วนร่างกายหลุดออกมาจากกันหรือเรียกได้ว่าเธอโดนกินนั่นเอง นี่คือคดีที่สามแล้วที่เกิดขึ้นในเมืองแรคคูนซิตี้ภายในเดือนเดียว แล้วใครเป็นคนก่อเหตุใครที่กล้าเคี้ยวคนเป็นอาหารพวกเราในสำนักการข่าวเรียกอาการนี้ว่าโรคมนุษย์กินคน โรคเอ่อโรคพยาบาลสเปนเซอร์ให้การรักษาโรคนี้ฟรีมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมหรือว่าอาหารในโรงพยาบาลจะไม่พอสำหรับผู้ป่วยโรคนี้เสียแล้ว นักข่าวของเราได้ทำการแทรกซึมเข้าไปในโรงพยาบาลแอบถามคำถามแล้วก็ได้ตอบรับคำถามอันน่าสยดสยองที่จะได้ทำให้ท้องไส้คุณต้องปั่นป่วนพลิกหน้าต่อไปเพื่ออ่านสกู๊ป โอเคครับผมไปฮะ มันมีมันไม่มีให้อ่านแล้วอะมันบอกว่าให้อ่านหน้าต่อไปได้ โอเคสงสัยแบบว่าให้อ่านแค่รอบเดียวนะฮะ ป่ะ let's go ตามเนื้อเรื่องเลย
Jill?
จิว นี่ผมเอง
It's me again. You topside yet?
คุณอยู่ข้างบนหรือ ยัง
Working on it. So what's the plan?
กำลังไป แล้วแผนคุณกันอะแผนคุณว่าไง
The old You might be
กัปตันบอกว่าให้คุณขึ้นไปและไปจัดการเครือข่ายเดินรถให้ได้
How do I do that?
Let's start
แล้วฉันต้องทำยังไงอะเริ่มจากทำรถไฟให้รถไฟกลับมาใช้งานได้ก่อน คุณต้องไปที่ สถานีไฟฟ้าย่อย
Copy that. Let's do this fast.
โอเครับทราบเดี๋ยวจัดการให้ อ่า คือจิวต้องไปที่รถไฟเอ้าทำอะไรกูเนี่ย จิวต้องไปที่สถานีไฟฟ้านะฮะเพื่อที่ให้แบบว่าเปิดเครื่องปั่นไฟ ให้ไฟฟ้าในเมืองนี้กลับมาใช้งานได้โอเค สมุนไพร ผงดินปืนเก็บมาโอ้โหกระสุนเราไม่มีเลยเนี่ยหมดแล้ว <laughs> กระสุนหมดเลยโอเคฮะเก็บมาก่อน มียาสมุนไพรเก็บมาเลยสีเขียวโอเคเตรียมตัวครับ ไหน ผสมเลยฮะจัดไป ไม่ใช่จะผสมไม่ได้จะดู อ่า เย้ได้แล้ว ผสมกับอันนี้เอ้าไม่ได้เหรอ โอเคไม่เป็นไรฮะเก็บไว้อันนึง ก็ดีแล้ว อันนี้เปิดไม่ได้ เหมือนต้องหาอะไรมาไขนะฮะ โอเคครับ งั้นแสดงว่าอาจจะได้มากลับมาทางเดิมแน่นอน แน่นอน แน่นอน อันนี้อะไรอ่ะ ยู บี ซี เอส วิธีการใช้สมุนไพรในสนามรบอ๋อนี้ อันนี้ผมรู้แล้ว ก็จะเป็นการบอกวิธีการค้าสมุนไพรนั่นแหละ อ่า แต่เราไม่ต้องดูหรอก เรารู้แล้ว อันนี้เหมือนจะต้องเอาอะไรสักอย่างมาใส่นะฮะ
It almost looks like I could get this working if I find the right.
ดูเหมือนมันจะ ทำงานได้แต่ต้องหาอะไรมาใส่ อ่า ตามนั้น โอเค เดี๋ยวคราฟกระสุนก่อนเลยผสม อ่า ได้กระสุนมาสิบนัด โอเค บรรจุ เรียบร้อย มีจุด save ด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวไว้ต่อใน part หน้าแล้วกัน เดี๋ยว part นี้ผมขอแค่นี้ก่อน โอเค เดี๋ยว part นี้ผมขอพอแค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยว part หน้าเรามาต่อกันใหม่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม ขอบคุณที่มารับชมกันนะครับ ก็อย่าลืมติดตามรับชมคลิปการท่องเที่ยว คลิปการรีวิวอาหาร การทำการกินอาหารหรืออะไรต่างๆนะผมก็อย่าลืมฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ติดตามใน part หน้านะว่าผมจะสามารถทำให้จิวเอาชีวิตรอดมาจากเมืองนี้ได้หรือไม่นะครับผมในโหมด hardcore <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ฝันดีนะครับผม โอเค บ๊ายบาย Here we go.